นะคะเรียนเชิญค่ะเรียนเชิญทางด้านของแขกท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกๆท่านนะคะ ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะขอเรียนเชิญแขกท่านผู้มีเกียรติและเข้าสู่ช่วงของพิธีเปิดแล้วค่ะเรียนเชิญค่ะ สำหรับ Fair Supercharge ขับเคลื่อนคมนาคมสะอาดสู่อนาคตที่ยั่งยืนขอเรียน
ที่เรามองในอนาคตเนี่ยก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อม เราถึงมีทางเลือกใหม่ โดยรถโดยสารประจำทางที่ใช้พลังงานไฟฟ้าเนี่ยเป็นการเลือกพลังงานใหม่ แล้วก็พลังงานนี้เนี่ยมันเป็นพลังงานที่เกือบจะสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ ดังนั้นเนี่ยการใช้รถไฟฟ้าที่เรานำมาใช้เนี่ย สามารถที่จะลด เรื่องของตัวคาร์บอน เสร็จปีหนึ่งเนี่ยเราวิ่งอยู่ประมาณเกือบ สามล้านกิโล ในสามล้านกิโลเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเหมือนว่าเราลดเรื่องของคาร์บอนที่ปล่อยออกไปเนี่ยเท่ากับเราปลูกต้นไม้เนี่ยถึงแสนต้น
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านรัฐพล นราดิศรท่านคมนาคมสะอาดสู่อนาคตที่ยั่งยืนนะคะตลอดเส้นทาง หกสิบ
ผู้อำนวยการขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ ท่านมานพ จุดเริ่มต้นของเรานะครับอยู่ที่ปี สอง
ท่านรัฐพล นราดิศร หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริ
หัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชนสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติบอกว่า หกสิบเอ็ด ปี ผมก็เกือบครึ่งชีวิตนะเป็นญาติพี่น้องกับกรีนบัสเนี่ย
ประธานคณะกรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทกรีนแคปิตอลจำกัดพลังงานน้ำมันเป็นแถบสีฟ้าเปิดตัวรถโดยสารไฟฟ้า อี วี Green Bus ณ บัดนี้ นำหัวชาร์จนั้นนะคะชาร์จไปที่รถ อี วี Green Bus ของเรารอฟัง ขอเรียนเชิญทางด้านของคุณปริยาเวโรจน์กรรมการบริษัทและกรรมการเจ้าหน้าที่บริหารเรียนเชิญคุณนำพลรุ่งสว่างประธานเจ้าหน้าที่สายงานทางด้านของคุณกัลยาณีคุณนำพลคุณยงยุทธคุณเศรษฐวุฒิและคุณอัชราลักษณ์ค่ะขอปิดบุรพาอภินันท์ผู้จัดการส่วนการขาย บริษัท